Sing better and live happier. Come on, let's sing with me. Surely.
สวัสดีค่ะ มาถึงคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่จะสอนกันเรื่องจังหวะ ซึ่งหลายๆคนก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันมากเลยนะคะ มีร้องจังหวะไม่ตรง นับจังหวะไม่เป็น เอ๊ะเพลงนี้เขาเรียกว่าจังหวะอะไรเนาะแล้วก็มันจะเข้าตอนไหน บางเพลงมีแต่เปียโน แล้วเราจะนับจังหวะยังไงอ่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเรื่องจังหวะกันเบื้องต้นนะคะ ใครเคย เรียนเต้นบ้างคะ เรียนร้องเพลง การนับสองอย่างเนี้จะไม่เหมือนกัน การร้องเพลงเราจะนับจังหวะก็คือหนึ่งห้องมีสี่จังหวะ แต่การเต้นเราจะนับหนึ่งห้องมีแปดจังหวะ อย่าสับสนกันนะคะ สี่จังหวะหมายถึงว่าเรานับหนึ่ง สอง สาม สี่ จบหนึ่งห้อง เราก็จะเปลี่ยนไปห้องที่สองอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเพลงเพลงหนึ่งแล้วเราจะนับจังหวะ เราจะนับจังหวะเป็นอย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สอง สาม สี่ สาม สอง สาม สี่ ตัวหน้าจะเป็นตัวกำกับห้องว่าในเพลงเนี้ยมันมีกี่ห้อง ตัวต่อไปก็จะเป็นจังหวะในห้องนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยถามว่าเพลงที่ไม่มีกลองล่ะ อ้อ ใช่ อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือเราจะนับง่ายที่สุดก็คือตามจังหวะของกลอง ใครยังไม่รู้มั้งคะว่ากลองมีเสียงแบบไหน คิดว่ากลองนี้น่าจะง่ายที่สุดสำหรับหลายๆคนที่ไม่ไม่รู้เรื่องดนตรี ก็คือกลองก็คือตัวที่ตีให้จังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มีอีกตัวหนึ่งที่จะฟังได้ง่าย ถ้าเกิดว่าเรา ลองหา metronome ในใน YouTube ก็มีนะคะ ใครที่มีเปียโนก็จะมี metronome ให้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่กำกับจังหวะ อ๋อ และอีกอย่างอัน metronome อีกอย่างนึงก็คือที่มันจะเป็นตัวตั้งๆ แล้วก็จะมีไม้ ติ๊กตอก ติ๊กตอกอะครูบาไม่ได้เอาตัวอย่างมาให้ดู เดี๋ยวดูในตัวอย่างของในคลิปแล้วกันนะคะ ติ๊กตอกตัวนี้จะเป็นตัวกำกับจังหวะให้ อันนี้จะทำให้เราแม่นยำในเรื่องของจังหวะ ลองฟัง metronome อันนี้ดูนะคะ ได้ยินไหมคะ ตัวที่ดังติ้ง นี่คือจำนวนห้อง ติ้ง สอง สาม สี่ ติ้ง สอง สาม สี่ สมมติครูบานับหนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สอง สาม สี่ สาม สอง สาม สี่ สี่ สอง สาม สี่ จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้า เร็วขึ้น อันนี้เป็นเพลงเร็วจะเร็วมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สอง สาม สี่ สาม สอง สาม สี่ สี่ สอง โอ้โห แทบจะนับไม่ทัน แทบจะบอกไม่ถูกเลยว่าถึงห้องไหนนะคะ ในหนึ่งเพลงจำเป็นไหมว่าเราจะต้องนับไปจนหมดเลย ไม่จำเป็น เรานับให้มันแค่คุ้นเคยกับจังหวะเท่านั้น แล้วต่อไปเมื่อเราฟังบ่อยๆคล่องๆ พวกจังหวะพวกนี้มันจะเข้ามาอยู่ในใจเรา เข้ามาอยู่ใน สมองของเรา แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราจะไม่ต้องนับต่อไป เราก็จะฟีลกับจังหวะนั้นได้ ถึงบอกว่าทุกๆอย่างเราต้องฟังค่ะ ฟัง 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 ฟังบ่อยๆ จนมันชิน จนมันจำ แล้วต่อไปมันจะได้แบบธรรมชาติค่ะ เอาละค่ะ